สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ มีตัวเด็ดตัวดีมาฝากคือเก่าค่ะ เป็นเลขสูตรคำนวณของพ่อกร ระยองเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน 4289 ในเด้อ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดมีตัวเด็ดตัวดีก็ไลน์มาบอก ลูกหลาน 4289 ได้ค่ะ ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ เพื่อจะได้ถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ ลองโทรหาเพิ่นก่อนว่า เพิ่น สิว่างรับสายบ่น้อ อ่ะ ติดแล้วค่ะพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับผมพ่อกรครับ
สวัสดีค่ะพ่อกรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะพ่อกร
ครับสวัสดีครับเช่นกันครับ
<laughs> พ่อกรงวดที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
งวดที่แล้วรู้สึกว่า
เฮง
บนมาลงล่าง
ค่ะพ่อกร
แต่ 61บนก็ยังโอเคได้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
61 61ได้ ถือว่าเข้าเต็มๆไม่ต้องกลับทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า57บนมาลงล่างเท่านั้นเอง นะ
อ๋อ ค่ะพ่อกร
แล้วก็ 61ก็คือออกเข้าอยู่
ค่ะ
นะฮะถือว่า ถ้าแอดที่ติดตามอยู่ก็น่าจะ พอได้กันบ้างแต่ว่าบังเอิญตัวที่ พ่อก็บอกอยู่หลายๆคลิปว่าไอ้ตัวที่รักมักไม่ค่อยจะออก
<laughs> ใช่ค่ะพ่อกรค่ะ
ประมาณนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วเลขของพ่อกรเนี่ยนะ
ค่ะ
บ่อยบ่อยมากๆไม่เข้าบนก็เข้าล่างนะฮะ
ค่ะพ่อกร
และไม่ต้องกลับด้วยนะตามหลักของพ่อกรไม่ต้องกลับเลย
ค่ะ ตามหลักความจริงไม่ต้องกลับ
นะ ครับครับครับ
นะคะ ค่ะพ่อกร
ครับผม
แล้วงวดนี้พ่อกรมีแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านไหมคะ
ก็ เรียบร้อยแล้วครับตัวเลข
โอ
งวด้นี้พ่อกรมั่นใจ เรียกว่าไม่แพ้งวดที่แล้วนะครับผม
ไม่แพ้กันค่ะพ่อกร
ขอยืนยันเลยครับด้วยเกียรติของพ่อกรแล้วก็พ่อกรก็ ตั้งใจทำตัวเลขและคิดคำนวณสูตรค้นคว้าทุกวันไม่ได้หยุดหย่อนเลยจนกระทั่งตัวเลขอ
ค่ะ ค่ะพ่อกร
อกแล้วก็ยังค้นคว้าอยู่ตลอดเพราะว่าตัวเลขเนี่ยเหมือนเราทำงานมันหยุดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันหยุดไม่ได้เราก็ต้องจับสูตรนั้นมาชนสูตรนี้อะไรเงี้ยก็คิดค้นคว้ามาเรื่อยๆเจอสูตรดีก็มันก็จะได้มั่นใจขึ้นนะฮะงวดนี้ก็มั่นใจเช่นเคย
ค่ะ ค่ะพ่อกร วันนี้มั่นใจ
ครับผม
ค่ะพ่อกร
ครับเอาเริ่มเลยนะครับผมขอเริ่มเลยนะครับ
ค่ะถ้างั้นลูกหลานขอเน้นๆเลยนะคะพ่อกรงวดนี้
ได้ครับได้ครับบน
ค่ะ
เด่นบน6กับ7ครับผม 6กับ7นะฮะหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเลขวิ่งบน6กับ7
6
นะครับ
กับ7ค่ะพ่อกร
ครับจับคู่เลยนะครับ
ค่ะ
3 6 4 6 5 6
จับคู่
ครับ
3 6 4 6นะคะพ่อกร
ครับครับ 4 6 แล้วก็5
5 6
6
ค่ะพ่อกร
แล้วก็3 9 4 9 5 9
3 9 4 9 5 9ค่ะพ่อกร
ครับครับแล้วก็3ตัวมี2ชุดครับผม7 5 6
3ตัว
ครับ
7 5 6ค่ะ
7 5 9
7 5 9
ครับ
สองหางเน้นๆเลยค่ะพ่อกร
แล้วก็ 2หาง
ค่ะ
เด่นบน3 6 4 6 5 6
3 6 4 6 5 6นะคะ
แล้วก็7 5 6เด่น
3 ตัวพ่อเน้นให้7
เด่นเท่านั้นเลยฮะ
5 6นะคะพ่อกร
ครับครับครับก็สำหรับคนที่รักที่ชอบ3ตัว
ค่ะ
ส่วน2ตัวก็เน้น3หาง
ค่ะ
ครับ แล้วทีนี้ก็จะเป็นล่างครับผม ล่าง
เด่นล่างอะไรคะพ่อกร
เด่นล่าง7และ9ครับ
เด่นล่าง7กับ9ค่ะพ่อกร
ครับจับคู่นะครับ
ค่ะ
71 72 73 74
7 1 7 2
ครับ ครับ
7 3
ครับ74
7 4ค่ะพ่อกร
ครับแล้วก็91 92 93 94
9 1
ครับ
9 2 9 3
ครับ
9 4ค่ะ
ครับเด่น ชุด7ครับเด่น71 72 73 74เด่น
7 1 7 2 7 3 7 4
เป็นชุดเด่นไป
ค่ะ
นะครับ
ล่างพ่อจับคู่ให้มี8ชุดใช่ไหมคะพ่อ
ครับครับครับ8ชุดนะ ชุด9เป็นชุดรองไป
อ๋อค่ะพี่
91 92 93 94เป็นชุดรองไป
ค่ะพ่อกร
แต่ก็พอกรก็อยากจะให้ เล่นเสมอเสมอกันไว้ก่อนเพราะมวยมันไม่สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้เสมอ
อ๋อค่ะพ่อกร
มันอย่างงวดที่แล้วไอ้ตัวที่ ส่วนใหญ่แล้วไอ้ตัวที่เราบอกว่ารักและก็ชอบมันก็ไม่ค่อยจะ โดดเด่นสักเท่าไหร่เวลาสุดท้ายมันมาตัวกันตัวอะไรได้เสมอ
ค่ะ
ก็รักตัวไหนก็เล่นมากไปนิดนึงแค่นั้นแหละ
ค่ะพ่อกร
แล้วก็ทิ้งท้ายงวดนี้นะ
ค่ะ
7 บน 9 ล่างอะไรพวกนี้ยังมีเหมือนเดิมแน่นอน ให้ FC ทั้งหลายแหล่พิจารณาไว้เลยงวดนี้ไม่7ก็9ต้องอยู่แน่นอนทั้งบนหรือล่างนี่มีสิทธิ์เหมือนเดิม
อ๋อ มี7ทั้งบนทั้งล่างนะคะพ่อกรเป็นไปได้นะคะ
นะส่วน
ค่ะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยถ้า 7เนี่ย
ค่ะ
พอกร เขาเรียกว่าไงชอบไปทางหลักร้อยมากกว่าเพราะหลักหน่วยของพ่อกรเนี่ย7เนี่ยมันติดตัวดับไปแล้วนะแต่ว่าตัวดับเนี่ยกองสลากเขาไม่ดับมันก็สามารถออกได้
อ๋อ ใช่ค่ะ
นะครับผมมันไม่มีอะไรแต่ว่าเราเอาติดสถิติของการคิดคำนวณมาจับมันก็อยู่ประมาณนี้
ค่ะพ่อกร
แต่ก็มั่นใจว่ามั่นใจ3หางคือ3 6 4 6 5 6บน นะพ่อกรก็มั่นใจอยู่ ก็ขอให้ FC พิจารณาเอาเลขของพ่อกรส่วนใหญ่ไม่ต้องกลับนะครับผู้ที่รับชมรับฟังของ4289 ก็ทุกคนทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ 4289 Channel ค่ะพ่อ
ครับ Channel ก็
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ FC ทุกคนนะที่ดูกันแล้วก็ช่วยกันแชร์กดไลค์กดแชร์กันด้วยจะได้ต่อยอดให้ แอดมีกำลังใจทำงานแล้วก็ จะได้แบ่งปันให้คนทั้งหลายได้รู้กันถ้าเราดูอยู่คนเดียวแล้วเราไม่แบ่งปันให้พี่ให้น้องให้เพื่อนให้ฝูงดูเนี่ยเราก็รู้แค่คนเดียวคนอื่นก็จะไม่สามารถล่วงรู้ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะพ่อกร
เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้เข้าไปเราก็ทักไปหาเขาว่า ตรงนี้อยู่นะพ่อกรกำลังออกอากาศอยู่อะไรประมาณนี้ก็แบ่งปันกันไป
ค่ะ ค่ะ แล้ว
นะฮะ
<chuckles> อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะพ่อกร
ครับผม
จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ
ครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย FC ทั้งหลาย
<chuckles> ขอบพระคุณ
นะครับช่วยกันแล้วก็คนไหนยังไม่ได้เปิดดวงเสริมดวงกับพ่อก
ค่ะ
รยินดีรับแล้วก็จะรับในกรณีราคานี้บอกตรงๆแค่สิ้นปีนี้วันที่30
ค่ะ
ธันวาต่อจากนั้นพ่อกรก็จะรับเป็น คนที่ศรัทธาจริงๆแล้วก็เพราะว่ามันเริ่มมากขึ้นแล้ว
อ๋อ ค่ะ เริ่มเยอะแล้วค่ะพ่อกร
นะครับผม โอเคเอางั้นพ่อกรขอให้
ค่ะ
FC ทุกท่านจงโชคดี กันทุกผู้ทุกคนเลยที่ดู คลิปของ4289 Channel นะครับ
ค่ะพ่อกร
ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านครับผมจากพ่อกรครับสวัสดีคร
ขอบพัระคุณนะคะพ่อกรที่มาแบ่งปันโชคลาภให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ
บ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
เพิ่นให้มาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ่อกรเมืองระยองค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมั่นใจคักงวดนี้เนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ